ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมหุ้นรอบบ่ายของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 7 มกราคม 2569 แนวทางหุ้นนิเคอิรอบบ่าย วิ่งรูด 2 กับ 3 ฟัน 3 เจาะ 24 25 26 34 35 เม็ดเดียว 36 ชุด 3 ตัว 136 423 และ 538 แนวทางหุ้นจีนรอบบ่าย วิ่งรูด 4 กับ 6 ฟัน 6 เจาะ 42 43 45 62 63 เม็ดเดียว 65 ชุด 3 ตัว 765 142 และ 368 แนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบบ่าย วิ่งรูด 5 กับ 6 ฟัน 6 เจาะ 52 54 57 62 64 เม็ดเดียว 69 ชุด 3 ตัว 169 752 และ 463 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย เจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ